สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย ก็พอจำเนียนนะครับมาจากขอนแก่นนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ถือ979ตรงๆนะครับงวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วนะครับ งวดวันที่1กุมภาพันธ์67นะครับเพื่อนที่มาได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเทมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของพ่อจำเนียนนะคะ พ่อจำเนียน ถูก3ตัวตรงๆนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ3ตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นบอกว่าอย่าซื้อหลายตัวซื้อหลายตัวมันเปลียงทุนนะคะให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อ้างเพิ่นว่าพ่อใหญ่ถือ3ตัวบ่แม่นบ่ค่ะงวดว่าหั่น
แม่เนาะสามตัวเนาะ
9 979เลยน่ะ
ออกมาว่าอัน เห็นเขานี่ซื้อเรียก
จ้า
นั่นเงินมีอยู่ไปแต่แพงไปแต่ซ่อมรถไปนี่
จ้า
มีเงินอยู่600กว่าบาทเศษ600นั่นมี30 บาท
จ้า
เลยยางไปหาเขาเขาซื้อเลยเงี้ยเขาเลยยางไป นี่สวยอยู่รถสวยหรือสวยนั่นดอกคุยซื้อ979แล้วว่านั่นดอก
จ้า อื
ทีนี้ก็เลยว่าคอยซื้ออัน
ม
ที่เราเก่าเราความนะก็นั่นแหละ
อืม
ซื้อเลย
ผู้ลูกสาวถือ799ถือโต้นผู้พอถือตรงๆเลย979ป้า
ซื้อ30 บาทตัวเดียววันนี้เจ้าเมื่อว่าพ่อโต๊ดจะปูพนะ
จ้า
ตั้งแต่เดี๋ยวจัก10 บาทมาโต๊ดแล้วเหลือ20 บาท
อ๋อถูกทั้งตรงๆถือทั้งโต๊ด
เว้ยสิ้นเนาะสิ้นยังมาลดราคาลงอีกเยอะว่าแต่เนาะ
อืม
นั่นแหละ วันนี้ก็เรียกว่าจะซื้อนี่แหละ909
เอาเก้ายังสิยังลองสองตัวคือเก่าเดี๋ยวพ่อใหญ่
ยังอยู่เลยเก้า แต่ว่าเลขกัน
สิซื้อ 909
มู FC เขาหลายๆมีแต่เก็ดเก่านี่เลยรวยมากมีแต่เก็ดเก่าหลาย
ค่ะ
มึงในโทรศัพท์ วันนี้ซื้อ009 09
เลข3ตัวเป็น
909
909
เราซื้อเท่านั้น ลองมาดิ เดี๋ยวมันตกดีไหมวะเหรอ
พ่อใหญ่ซื้อแต่ละงวดนี่ซื้อน้อยๆจังซี่บ่ค่ะ
โอ้ยไม่ต้องบอก
บ่ซื้อหลายตัว
ซื้อเที่ยวซื้อหลายตัวซื้อละหาหกตัวบ่ละ มันบ่ซื้อหลายตัวดิซื้อเรียกตัวเดียวล่ะแล้วเจ้ามือเขากลับปีนไปปีนมาไม่ได้เป็นเรียกหลายตัว
จ้า อ๋อเขาเจ้าหมุน
กินอะไรเดิม
เขาเจ้าย้านบ่ถูก
เออบ่ถือ
อืม ทั้งเว้าทั้งกินข้าวหนูได้ยินแต่พ่อใหญ่ว่าฝันว่ากบอยู่ทั้งต้นไม้บ่พ่อใหญ่
ไปแง่ห้างนกนะ
โอ้แย่ห้างนก
บนเจ้าไม่สาวไปแง่ห้างนกก็ได้
จ้า
ไม่ไปแง่มันกบออกมาสามตัวออกมาตัวไหนไต่ออกมา กบยังไงไม่ยืนสูงนี่มันหรอกยืนต้นไม้มันหรอก
จ้า
ไต่มาไปเอาไม่สาวไปต่อยไหนก็บ่ตกวันนี้ตัวหนึ่งต่อยมามันติดไปเป็นสาวแล้วไปเตะมันหรอกกบมัน มันเหลือสองตัวเสร็จเนี่ย
เหลือสองตัวอยู่โกน
สองตัว
พ่อใหญ่เลยตี909
สองตัวเจ้าที่ปากคน เอ้ยมันเลยตีเก้าศูนย์เก้านี่กบเก้าถึงว่า
ค่ะกบกับเก้า
สองตัวนะ
สองตัวเลยตี
เป็นเก้าสองก็ยังว่าได้ว่าหรอเลยได้ตีเท่านั้น ตีไปหลายไม่เสียเงินหลาย
909 อ๋อย่านเสียหลายแล้วตีน้อยๆ
เออตีหน่อยครับ
909เพื่อมันเป็น92ก็ได้เด้เนาะเพราะมันมีสองตัวอยู่ทั้งต้นไม้พุ่น กบใหญ่บ่พ่อใหญ่ตัวใหญ่บ่
ข้าวหน่อย
กบพ่องามๆนี่บ่ค่ะ
ข้าว พวกงาม
ฝันแปลกเลยเนาะ
นึกว่าฝันตัวหัวดิน
ฝันต้องงวด งวดว่าหันถึกสามตัว
ก็ปีใหม่แล้วมันสิโศกที่โศกปีใหม่
979
คือว่าสิอยู่ต่ออยู่แล้วเดี๋ยวมันโศก มารถก็มาห่างก็ดี ถึงเงินใส่สมรสเนาะว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
รถสมรส3,600
อื
ก็ถึงมาถือเนี่ยใช่
ม
รถพอดีเลย
อืม <laughs> ดีให้เนาะแม่ยานางดีดี
รับไป คือไปนี่เดี๋ยวถ้าไปกินน้ำแน่ ว่าแน่พอดีเนี่ย ได้ขาดเงินอยู่ร้อยหนึ่ง
อืม
จ่ายในแรกหมด6,000พอดี จ่ายไปแก่มั่งเพื่อเนี้ยเพื่อเนี้ยเพื่อละ500เพื่อละวันเพื่อไป
<laughs> อันงวดนี้ซื้อไว้ไป909เนี่ยพ่อใหญ่
เพราะนั้นซื้อ
บ่ทันซื้อ
บอกว่าทั่วไปซื้อบ้าน
ฝันแต่ต่องวดแต่ว่าจำได้อยู่ว่าสิซื้อตัวนี้
ไปทั่วไปซื้อบ้าน
ซื้อบ้าน
ไอ้นี่ทั่วไปซื้อบ้าน
มันบ่อ่านมันสิบ่ซื้อได้อยู่บ่พ่อใหญ่
นี่สามตัวบ้าน
มันบ่มีแปดเนาะ
ก็หันเลขสามเลขหันเลขสามตัวบ้านดิแต่มันนั่นสองตัว
แม่น79นั่นอันสองตัวเลขสามตัวบ้าน
เพราะว่าสองตัวติดปูมันบ่ดอกเครื่องเดียวว่าซื้อแม่น
อืม โอ้แสดงว่าขอนแก่นอยู่บ้านก็จ่ายเครื่องมันบ่79
ได้แต่มันได้คืออะไรทั้งบนทั้งล่าง
ก็ได้แต่สามตัวสองตัวเขาเจ้าบ่รับ
รับอยู่หันก็เจ้าจ่ายเครื่องหนึ่ง
จ่ายเครื่องเลยบ่เอา เสียงดังจักหน้อยเด้อค่ะเขาเจ้ามาในงานศพนะคะ คนก็หลายคนเสียง เจียวจ้าวจักหน้อยแต่ว่าขึ้นตัวเลขให้ เห็นพ่อใหญ่เพิ่นเว้าเป็นตามันก็เลยตั้งกล้องอดบ่ได้พ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นถูกสามตัวงวดนี้สิซื้อ
หางเดียว
909หางเดียวพ่อใหญ่ว่า แล้วล่างซื้อตัวใดบัดนี้พ่อใหญ่ล่าง
ทางล่าง
จ้า
ผมมีตัวล่างผมมีหรอก
บ่มีล่างสิซื้อแต่บน
คือตัวบนตัว
สองตัวก็สิซื้อแต่009
ทั้งสองตัวใจซื้อบ่ซื้อต้อง
อ๋อมักซื้อสามตัวจังได้หลายแม่นบ่พ่อใหญ่ ค่ามันออก 92
ว่าหันกันมันบ่แพงเงินกระสอบอยู่ ที่คนหาสิบอยู่
อืม
เงินเสียอยู่30 บาทมันก็เลยซื้อรอบมือนะหาเสียใส่หนี เป็นหนี้เขาเยอะ200กว่าบาทแต่นี่
จ้า
เพราะได้ใส่หนีเขาหน้าว่าแม่นี่ได้ใส่เขาดี
<laughs> ได้กำไรอีกแม่นบ่ พ่อใหญ่เราถือประจำนะคะเป็นแม่เป็นพ่อของพี่สะใภ้นะคะเพิ่นมาจากขอนแก่นเด้อค่ะ ได้ยิน พี่นางนิดว่าปีหนึ่งพี่นางนิดเพิ่นถือ หลุดงวดเดียวบ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่นำกันแม่นบ่ เพิ่นก็มาแม่นแท้
นี่ก็ถือว่าตลอดเลย
แล้วพ่อใหญ่ก็ซื้อนำพี่นางอยู่แม่นบ่นางเพิ่นถือของเพิ่นเอง
ซื้อแล้วหมด ปฏิซื้อแล้วเขาก็จะมาไปคัดลำเขาเลยมาซื้อเขาเสียซื้อ
อ๋อ
จังหวะแบบแบ่งออกเลยมาว่า88ไอ้เพียงล่ะ ครับ ครับที่ก็88ซื้อแล้วพอมันนะเขาซื้อเขาเองมันก็เลย88นี่แหละ
จ้า อืม
สร้างออกรถไหมว่าที่ก็88เลยรถ บอกพอได้บอกแบ่งที่ก็88ได้เลยบอกรถไม่ฟัง
อืม
ซื้อมันเขาแล้วไปซื้อเรื่องปืนหมด
เพิ่นก็ถูกเนาะ คันสิถูกก็ซื้อน้อยๆก็ถูกเนาะพ่อใหญ่เนาะ คันสิบ่ถูกซื้อบินค่าซอกก็บ่ถูกแม่นบ่ อ้าวสรุปว่า
วันนี้
พ่อ
ไปซื้อเดี๋ยวพ้นอยู่นี่ละมึงมันสิไปอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ว่าอยู่ว่าอยู่ก็ว่า
คนอยู่กับตัวเก่านี่บ่ อ้ามันสิกล้ายังฮอดสองตัวอยู่บ่เนาะเลขเก้าเนาะ
โอ้เลย มึงได้งวดที่ผ่างวดนั้นหรอก ที่ผ่าหรอกเยี่ยมกันอยู่สี่งวดเนาะ
อืม
โอ้ลิ้นถือตัวงวดเนาะโอ้ลิ้นพันไหม
<laughs>
มีเงี้ยนำกันเนาะ ดอกที่มาเพื่อกินน้ำหลอกเรามื้อนี้มันดอกที่มาอีดีมันเนาะออกอีดีไหม กินที่เก่าหรอวะเนาะ
อืม <laughs> อ่า
สี่งวดเนาะเลี้ยนแกถือเลี้ยนกันที่เรียกที่ผ่าเลย
สรุปว่า พอจำเนียนเพิ่นจะซื้อ909นะคะ909แล้วก็09ซับนี้เด้อค่ะห้างเดียว
พวกคุณกับล่างก็ล่างกับ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อหลายโต ซื้อหลายโตมันจะลงทุนหลายซื้อน้อยๆถือคือถือบ่ถือก็แล้วไปเนาะพ่อใหญ่
ทุนหน่อยจะไปลดเอาหลายตัวทุนหน่อยเอาหน่อยละ เอาหลายตัวเปลี่ยนทุน
มันจังบ่เปลียงทุนเนาะพ่อใหญ่ซื้อน้อยๆซื้อหนักๆ <laughs> ถือเลขสามตัวคือเก่าเด้อค่ะ โศกๆมันๆเฮงๆปังๆได้เฮ่ๆดังๆเด้อ ถือเลขแล้วจังกลับใหญ่ สิได้อยู่หลายมื้ออยู่แม่นบ่
ที่หาเลยครับ
พุ่นแล้ว <laughs> เลขออกแล้วจังกลับเด้อค่ะ
ครับกับมาไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สาหลูเลขของพ่อจำเนียนนะครับ ขึ้นกับให้มาแล้วนะครับในงวดวันที่1กุมภาพันธ์67นะครับ ท่านรับผมในไทยคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อจำเนียนถูก979ตรงๆงวดนี้ได้มาได้แล้ว3ตัวหางเดียวงวดวันที่1กุมภาพันธ์67นะครับ เพิ่นก็ฝันได้909หางเดียวนะครับ2ตัวก็เป็น09นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งรัฐบาล ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขออยู่ที่เพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ